ครับผมอ๋อ
หมวดสถานที่ท่องเที่ยวนะ คือเท่าที่พี่ดูเอาข้อแรกให้ได้ ข้อที่สองข้ามให้เร็ว ข้อที่สามข้ามให้เร็ว แล้วไปเอาข้อที่สี่แทน เพราะแป้งโคตรยากพร้อมจับเวลาสองนาทีเริ่ม
น้ำตก
น้ำตกอะไร
เอราวัณ
เออ ไปข้อต่อไปเร็ว
ต่อไปฮะ
ข้ามไป
ภูเขาข้ามอ่ะ
ที่เอาไว้สักการะ
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีคำว่าตอนเช้าอ่ะ
Morning ตอนเช้า อรุณสวัสดิ์อรุณอวัดอรุณ
เออ วัดอะไรวัดอะไร
วัดอรุณ
อรุณอะไร
อรุณอะไรนะ อรุณอะไรนะ
อรุณอะไร
วัดอรุณ
ถ้าอรุณสวัสดิ์ฉันจะเตะแก
วัดอรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน
วัดอรุณอะไร
อรุณอะไร อรุณสวัสดิ์ไม่ใช่ราชวรารามวัดอรุณราชวราราม
ละ
วรวิหารเดี๋ยว ใช่เหรอ
ใช่ วัดอรุณอะไร
โอ้ วัด
ราชว
ราชวรวิหาร
วอะไร
ว
ละ
ระ
วิ
วิ
หารเออ
หาร
ไปข้อต่อไป
โอ้ ยากมาก ให้ตายเถอะ
ข้อต่อไป เปลี่ยนที่มาสิ เออ
สีเขียว สีเขียว
สีเขียว
อยู่ในวัดพระแก้ว
วัดพระแก้ว สีเขียว ต้นไม้
ไม่ใช่ คนจีนเขาเรียกอะไร
โยก
เออ อีกอย่างหนึ่ง เป็นอัญมณีที่
อัญมณี
ที่สีเขียวอ่ะ
แก้วมรกต
เออไม่
วัดพระแก้วมรกต
ไม่ no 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 คนป่าอยู่ในไหน
คนป่าอยู่ในป่าครับ คนป่าอยู่ไหนอ่ะ คนป่าอยู่ในป่าสิ
ยุคยุคหิน ยุคหิน
ยกหินยกหินคนป่าอยู่ในถ้ำ
ต้องเข้าอะไร เออทำอะไร
ถ้ำวัดมรกต
เว้ย
ถ้ำมรกต
เออ ถูกไป เสมอแล้วนะเข้าต่อไปเร็ว
ยากมาก แต่ละที่
มีทะเลต้องมีอะไร
ภูเขา
ถุย มีทะเลจะไปข้ามทะเลไปเพื่อไป
อ๋อไปเกาะ
เออ ไม่สั้น
ไม่สั้น
ไม่สั้นก็อะไร
ยาว
เออ ไม่มาก
เกาะ
ไม่มาก
เกาะยาวน้อย
เออ
โอ้โหแต่ละที่นี่เดี๋ยว
สามสองหนึ่งหมดเวลาครับ
โอ้สถานที่แต่ที่นี่เดี๋ยวต้องเปิดรูปให้ผมดูเลย
อะไรนะ อะไรนะ พี่คิวช่วยเยอะ เมื่อกี้ฉันก็ช่วยทีมนั้น จริง ๆ ฉันไม่รู้คะแนน ฉันช่วยทุกทีมเลย แต่คะแนนเท่าไหร่อ่ะสี่คะแนนแล้วทีมนั้นอ่ะเฮ้ย
อ๋อสี่คะแนน
เดี๋ยวเขาหาว่าเราช่วยเยอะ ตัดเหลือสามคะแนนได้ไหมเพราะว่าวัดอรุณน่ะต่อไม่ได้ แล้วให้ปล่อยให้ชุบไงใครชนะ เราเล่นเราเล่น.